มีอาชีพหว่านปุ๋ยบ้า อันนี้ผู้คุมงาน
นี่บักเกม น้ำมันเสด็จ เรากินแบนมือละขวด
หน้าเพิ่นหลาย พูนแม่นหมด แม่นหมด พูนหน้าเพิ่น พูน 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 พูนหน้าเขานะ
หน้าจะเป่า
แสงก็สวยแล้ว
เป็นแค่นี้